พาไปดูหน่อยละครคุ้งเสน่หา
เออ
คือเป็นช่วงเวลาที่แบบครอบครัว เอิงเอ
ผม ใช่เอาจริงๆผมชอบ
ย
ผมชอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะองค์ประกอบรวมๆ
ยังไงคะ feel ใช่ไหม
feeling ของละครเรื่องนี้นะผมว่ามันบันเทิงดี
เออ อืม ใช่ เพราะว่าแบบเป็นคณะลิเกคุ้งเสน่หานะคะ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้น้องโก้คุณผู้ชม จะพามาดูฉากปะทะฝีปากของสองสาวค่ะ
โอ้โห
น้องชิงชิงคาริสาแล้วก็น้องไอซ์ณัฐสานะคะ คือเพราะว่าความคลั่งรักพระเอกลิเก เป็นเหตุนี่แหละจ้า
นั่นไงโอ้โหนี่ดูดูนี่บอกเลยนะครับว่าฉากนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็นความเล่นใหญ่ของสาวๆ
อืม
โดยเฉพาะสาวไอซ์เลยครับโอ้โหทั้งน้ำตาหน้าตาน้ำเสียงคืออยู่ปากซอยยังมองเห็น
ใหญ่มากขนาดนั้น
เล่นใหญ่แบบใหญ่เบ้อเริ่มอย่างนี้ดีกว่า
เออ
พี่วิชาญพี่วิชาญจ๋า พี่วิชาญ
พี่วิชาญไม่อยู่พี่วิชาญไม่อยู่ ก็บอกว่าไม่อยู่ไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็หน้าหน้าคือหน้าแบบจะไปหมดเลยอ่ะ
คือเรื่องนี้มันเหมือนเป็น comedy ด้วยค่ะ
Comedy นะ
ใช่
ก็คือทุกคนก็คือต้องเล่นใหญ่ เขาชอบเสี้ยมไง
อืม
เขาชอบเสี้ยมแล้วเขาชอบหาเรื่องเรา เราก็คือจริง ๆ เป็นผู้ถูกกระทำแต่จริงๆ ภาพที่คนอื่นมองเห็นก็คือเราเป็นคนไปทำคือจริง ๆ แค่ง้างขึ้นมาล้มไปแล้ว งงมาก
บันเทิงมากเลยเวลาเขาเจอกันเนี่ยเวลาเนี่ยชวนชมมาลาสีแล้วก็ดอกเอื้องเขาเจอกันเนี่ยเขาก็จะมี ปะทะคารมกันเสมอเลยครับ
ก็ยังไงต้องขอฝากละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ คุ้งเสน่หาค่ะรับรองนะคะ ว่ามันสนุกแน่นอนค่ะ แซ่บค่ะ
เราไม่ต้องใหญ่แบบเขา
โอ้โห ฝากขนาดนี้เราไม่ติดตามไม่ได้นะคะ ต้องอยู่ ต้องอยู่ดูนะคะ
โอ้โห
อุ้ย อุ้ยไม่ได้เลย
จะแจ้งร้อยเล่นล้าน
เนี่ยแบบคือดูน้องแล้วอิน
หมายถึงคุณนะครับพี่ปุ้ง
อ๋อพี่เหรอ
<laughs> ไม่เขาด้วยเขาด้วย
ไม่ได้เออน้องไอ
ไม่อยู่นะโอ้โหเสียงแต่ละอย่าง
<laughs> อันนี้ก็ได้นะเอ้า
เออ
รอติดตามกันนะคะ
ใช่ครับผมคุ้งเสน่หาเย็นนี้นะครับสิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสนุกแน่นอนครับผม
คุ้งเสน่หา อืม